สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับ ช่องหนุ่มลุ่มน้ำทานะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไป ชมวัด ที่สวยงามอีกที่หนึ่งของจังหวัดลำพูนนะครับ จะเป็นวัดอะไรติดตามมาเลยนะครับ ความสุขอยู่ที่ใจ ไปกันเลยครับ ครับที่นั่นคือวัดทาศพเมย ตำบลทาขุมเงิน อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ วัดทาศพเมยก็เป็นวัดที่เก่าแก่นะครับ เก่าแก่และ สวยงามนะครับ ลานวัด ลานใจ ลานกีฬานะครับ คือ คงจะเป็นคำขวัญของวัดนะครับเนี่ย วัดทาศพเมยเป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง เมื่อปีพ.ศ. 2526 นะครับ กรมการศาสนากระทรวงศึกษาธิการนะครับ วัดทาศพเมยเป็นวัด พัฒนาจริงๆนะครับ มีความสวยงามครับ เป็นวัดท่องเที่ยวด้วยนะครับ นี่ครับมีมุมถ่าย เซลฟี่ด้วยนะครับเนี่ย นี่ก็เป็น พระธาตุนะครับ ธาตุองค์ใหญ่มากเนาะ สวยงามครับ ถ้าใครได้มาลำพูน หรือมา แถวอำเภอแม่ทา ก็มาแวะ ชมได้นะครับ เป็นวัดที่สวยงามนะครับ นี่ครับองค์ พระธาตุครับใหญ่โตเหมือนกันนะครับเนี่ยสวยงาม อันนี้ก็เป็น ที่ เซลฟี่ อันนี้ก็เป็น พระวิหารหลวงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไป กราบพระก่อนนะครับ ครับสวยงามครับ อันนี้ในพระวิหารหลวงนะครับ ตรงฝาผนังก็จะ มี ภาพวาด ของพระพุทธเจ้า ที่ เป็น ปางต่างๆนะครับ นี่เป็นพุทธประวัติของ พระพุทธเจ้านะครับ สวยงามครับที่มัน เป็นภาพวาดอยู่ ฝาผนังของวิหารนะครับ ครับ ขออนุญาตกราบพระก่อนนะครับ สาธุสาธุสาธุ อันนี้เป็น พระประธาน ในพระวิหารหลวงนะครับ วัดสบเมยก็จะเป็นวัดท่องเที่ยวนะครับ เชิง อนุรักษ์ท่องเที่ยวนะครับ <coughs> นี่ก็เป็น ศาลา บาทจำลองอนุสรณ์สถานรัชกาลที่ 9 นะครับ เพราะว่า พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ เคย เสด็จมานะครับ เมื่อเดือน วันที่ 7 เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2528 นะครับ เคยเสด็จมานะครับ ครับนี่คือวิหารหลวง ของวัดทาศพเมย เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชม แลนด์มาร์ค ของวัดนะครับ ที่โด่งดังมากครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวก็จะชอบมา เซลฟี่กันนะครับ ไปเลยครับเราไปดูกันเลย ครับภายในวัดก็จะ ขายผักปลอดสารพิษนะครับ ใครได้มาทางนี้ก็มาแวะ ซื้อได้นะครับครับ รับรองปลอดภัยครับ อันนี้ ร้านส้มตำก็มีนะครับ ผสมผสานกันนะครับที่ในวัดนะครับ ขายดีกว่าครับ
เจ้าพออยู่ได้เนาะ
ครับ
เพิ่นกำลังเริ่มมี คนเข้ามาเจ้ากำลังเริ่ม
ครับ
สร้างสะพาน
ครับ
ขัวแตะบ้านสบเมยอะเจ้า
อ๋อพี่
ตอนนี้คนก็เริ่มเข้ามากัน
ครับ
เรื่อย
พี่อยู่บ้านเนี่ยเนาะ
ๆบ้านทาสบเมยเจ้า
บ้าน ตั้งแต่เกิดกันเนาะ
เจ้า
ครับอยากจะรู้ความเป็นมาของวัดที่สักหน่อยได้กว่าครับ
ก็ เกิดมาก็หันโบสถ์หลังนี้เจ้า
ครับ
เป็นร้อยปีแล้วค่ะ
ครับ
เจ้าตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นตายายเนาะ
ครับ
ก็มีในหลวงเสด็จมา
ครับ
2528อะเจ้า
ครับ
ที่วัดทาสบเมยเปิ้นสร้างพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ ท่านเจ้าอาวาสเปิ้นก็ มาจาก ป่าเศร้าอะเจ้า
ครับ
วัดป่าเศร้าในเมืองเนาะแล้วก็มาอยู่นี่ยังบ่ถึงปีเปิ้นก็ได้รับรางวัล อย่างหลายรางวัลแล้วก็มาอยู่วัดนี้ก็สร้างความเจริญให้วัดทาสบเมยอะเจ้า
ครับเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างของอำเภอแม่ทาเลยเนาะ
เจ้า เจ้าเปิ้นก็สร้างสรรค์ในทางที่ดีเนาะให้
ครับ
ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มเข้ามา
ครับ
มีความสามัคคีกันตอนนี้เปิ้นก็สร้างหอระฆังอะเจ้ากับที่ดิน ข้างหลังเพิ่มมาเจ้า
หอระฆังใหม่เนี่ยเนาะ
หอระฆังตรงนี้ค่ะ
ครับ
ยังสร้างบ่เสร็จ
ก็ขอเชิญนักศีลนักบุญนะครับมาร่วมบริจาคสร้างหอระฆังนะครับ กำลังก่อสร้างคงจะใช้ทุนงบประมาณอีกหลายด้วยนะครับ
เจ้า
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับครับ ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาชม แลนด์มาร์คของวัดทาศพเมยนะครับ นี่ก็เป็นจุดเซลฟี่ อีกแห่งหนึ่งครับของวัดทาศพเมยครับ ธรรมะกับธรรมชาติ เป็นของคู่กันนะครับ สวยงามครับ นี่ก็เป็นหัวแตะ ภาษาล้านนา ขัวก็คือสะพานนะครับที่สร้างด้วยไม้ไผ่ สร้างล้ำ กลางทุ่งนานะครับธรรมชาติมากครับ ดูความสวยงามของธรรมชาติครับ ที่นี่คือวัดสบเมยนะครับ ส่วนมากนักท่องเที่ยวก็ จะพา กันมาเซลฟี่ ตรงแลนด์มาร์ค ดูแล้วธรรมชาติครับ สวยงาม นี่ก็นาข้าวครับ ข้าวกำลังจะออกรวงเนาะ ครับ ไกลๆออกไปก็เป็นภูเขานะครับ วิวธรรมชาติสวยงามมากครับ สะพานไม้ไผ่นะครับ ภาษาล้านนา ก็จะเรียกว่าขัว แตะ ก็คือใช้ สะพานใช้ไม้ไผ่ แทนซีเมนต์นะครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะอยู่ทางหลังวัดนะครับ จะเป็นทุ่งนา สวยงามครับธรรมชาติ วัดสบเมยมา ก็ไม่ไกลอะครับ จะมีป้ายบอกทางตลอดนะครับ นี่ครับสวยงาม ข้าวกำลังออกรวงนะครับเนี่ย ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ธรรมะกับธรรมชาติ เป็นของคู่กันนะครับ ธรรมะก็มีความงดงามทางจิตใจนะครับ ธรรมชาติก็มี ความงดงามไม่แพ้กันนะครับ หัวแตะวัดทาศพเมย สวยงามครับ นี่ก็ป้าย ขออภัยครับมันมืดหน่อย มันไม่ค่อยเห็นนะ <laughs> มันอยู่ในร่มนะครับ นี่ครับ รอบๆวัดก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ข้าวกำลังเขียวขจีเลยนะครับ ธรรมชาติมากครับ ขออภัยครับ ช่วงนี้มันแดดร้อนหน่อย มาตอนแดดออกครับถ้าเป็นตอนเช้าๆนี่ บรรยากาศคงจะสวยงามนะครับแถวนี้มันเป็นธรรมชาติมากครับ ครับ ที่นี่คือวัดทาศพเมยนะครับ วัดทาศพเมย ตั้งอยู่ตำบลทาขุมเงินอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์
การหาปลา
ดักปลานะครับ เป็น ไซนะครับเนี่ย เพราะว่า เอามาโชว์เนาะ ไม่ได้ เน้นอะไรมากมายนะครับ มาโชว์ วิถีชีวิตของ ชุมชนอยู่รอบวัดนะครับ ครับ นี่ก็ ไม้เก่าแก่ นี่ก็เป็น ศาลา ทำด้วยไม้นะครับ เน้นวิถีชีวิต ย้อนยุค ไปยุคสมัยโบราณนะครับต้องใช้ใบตองมาทำหลังคานะครับ เพื่อจะย้อนวิถีชีวิต อันนี้ก็ เกวียน แต่ภาษาเหนือบอกว่าล้อนะครับ ภาษากลางว่าเกวียน ซึ่งวัดก็ยังเก็บอนุรักษ์ไว้นะครับ ให้อนุชนรุ่นหลัง ได้ศึกษาวัฒนธรรมดูนะครับ อันนี้ก็ยอนะครับ ภาษาเหนือ ฮ้องว่าจ๋ำนะครับ อันนี้ก็จุดเซลฟี่อีกที่หนึ่งนะครับ สวยงามครับ วัดสบเมยเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างนะครับ ของอำเภอแม่ทาเลยนะครับ นี่ครับรอบวัดก็จะปลูก ถั่วปลูก ผักปลูก นี่ครับ มีถั่วมีผักกาดนะครับ มี อันนี้ก็เป็นมะละกอ ที่ปลูกไว้ ข้างๆวัดนะครับ ธรรมะกับธรรมชาติเป็นของคู่กันนะครับ เสียดายอากาศร้อนไปหน่อยนะครับ ครับ ครับ วันนี้ก็ขออนุญาต ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับ ช่องหนุ่มลุ่มน้ำทานะครับ ความสุขอยู่ที่ใจ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม